สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยค่ะ วันนี้สวิตเซอร์แลนด์อากาศค่อนข้างดีนะคะ วันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2564 ค่ะ แม่ลินก็เข้ามารดน้ำผักในสวนนะคะเพื่อนๆ มาดูสวนผักกันค่ะ สวนผักปีนี้คือแบบว่า ซื้อกระเทียมต้นหอมค่ะมาเยอะเลย หัวหอมทั้งหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ หอมแขก หอมแดง แล้วก็กระเทียมมา อย่างละถุง อย่างละถุง แล้วมันถุงปริมาณเยอะอะค่ะ ปีนี้ก็เลยในสวนผักก็เลยได้ปลูกแต่กระเทียมกับหอมเต็มเลย สลัดมีอยู่นิดนึงค่ะ แปลงโน้นผักสลัด แปลงนั้นค่ะสลับปลูกสลับกับแรดิชแล้วก็แครอท3อย่างในแปลงเดียวกัน นอกนั้นก็จะเป็น อันนี้เป็นผักบุ้งค่ะ แปลงนี้เป็นผักบุ้ง ไม่รู้จะเกิดไหม เกิดมาย้อมมาแย้มค่ะนี่นิดนิดหน่อยๆอันนี้ก็เป็นต้นหอม ต้นหอมหมดเลย3อัน4อัน3แปลง4แปลงค่ะ ต้นหอมเต็มเลย ปีนี้ ถ้ากินไม่ทันก็คงต้องถอนต้น ไปทำผักดองหรือไม่ก็ไปขาย เอาไปแลกมะละกอที่ร้านไทยค่ะ <laughs> ไปแลกมะละกอที่ร้านพี่ตุ๊ก อุ้ย มีไอ้นี่ด้วย มีสายรุ้งด้วยค่ะ เห็นไหม อากาศมัน เวลามันอากาศดีๆนะ แดดออกแบบนี้เรามารดน้ำผักมันก็จะมีสายรุ้งด้วย มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นสะระแหน่นะอันนี้ สะระแหน่นี้ก็งามมากค่ะปีนี้ กินไม่ทันเลย พอเขาขึ้นแล้วเขาก็จะขึ้นพรึบแบบนี้เลยนะคะสะระแหน่ อันนี้ก็เป็นกระเทียมปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะเนี่ยกระเทียมเขาไม่ตาย เนี่ยต้นหอมมันเหลือนะก็เลยเอามาหย่อนๆเอามาเสียบๆลงตรงนี้ค่ะ ขึ้นเต็มเลยทีนี้ มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นหอม รดน้ำหน่อยน้ำเราน้ำแรงดีมากเลยนะโอเคประมาณนี้พอแล้วค่ะ อากาศดีดีนะ นี่ดูค่ะ แดดเต็มเลยวันนี้ แดดร้อน เมื่อกี้ก็ไปปั่นจักรยานเพิ่งมา โอ้ย สายรุ้ง รุ้งกินน้ำ มาดูฝั่งนี้สิ เผื่อจะได้รุ้งกินน้ำสวยๆ ฝั่งนี้ไม่มี ตืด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  โอเค จะไปดู อุ้ย พาไปดูแก่นตะวันค่ะ พอได้รุ้งกินน้ำแล้วก็เล่นใหญ่เลยนะตอนนี้ อุ้ย สวยจังเลย นี่ดูสิคะคุณผู้ชม รุ้งกินน้ำสวยมาก ว้าว ว้าว <laughs> เดี๋ยวไปดูแก่นตะวันกันนะคะ ปิดน้ำก่อน โอเค โอ้ย หมุนเร็วเกินไป วันนี้แพะไม่เห็นมาค่ะ แพะไม่รู้เขาย้ายที่ไปที่อื่นแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เห็นมา 2 วันแล้วค่ะ ไม่เห็นแพะมา ดอกไม้คุณย่านี่ก็เหี่ยวหมดแล้ว แห้งแล้วค่ะ นายพรานมาตัดหญ้าเมื่อวานก็เลยแห้งเลยตอนนี้ นี่ค่ะแก่นตะวัน นี่ ปีนี้ดีหน่อยเมื่อวันก่อนที่แกมาตัดหญ้าบอกแก จะตัดแก่นตะวันฉันนะ เขาก็เลยบอกว่าเธอไปถอนหญ้าตรงใกล้ๆแก่นตะวันออก ฉันจะได้ไม่ตัด ก็เลยต้องมาถอนออกให้แก <laughs> นี่นะคะแก่นตะวัน สวยไหมแก่นตะวัน ดูใกล้ๆนะคะ ใบจะเป็นอย่างแบบนี้ มันก็ดูไม่ชัดเนาะแดดมันนี่ สำหรับคนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักแก่นตะวันนะคะ ต้นประมาณนี้ ใบแบบนี้นะ ลำต้นมีขนเต็มเลยค่ะ ขนเต็มนะ อันนี้ต้นตะไคร้ลิมอนชิโน่ปีนี้ตายเลยค่ะเนี่ยเหลือแต่ซาก เหลือแต่ซาก อุ้ย นี่บรรยากาศสวยๆงามๆเหมือนเดิมนะคะ ไปละ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า ลากันไปก่อนกับมุมสวยๆมุมเดิม ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชม Rin Switzerland กราบขอบพระคุณจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ